สวัสดีค่ะสวนธนพัฒน์สกลนครค่ะ ที่พี่ๆเห็นอยู่ข้างหน้านี้ก็คือไผ่ซางหม่นนะคะ วันนี้มาถ่ายคลิปให้ได้ชมกันนะคะ เนื่องจากว่าฝนตกลงมาอย่างต่อเนื่องเลยนะคะ ในช่วง หนึ่งถึงสอง สัปดาห์ที่ผ่านมานะคะ วันนี้มา ถ่ายคลิปโชว์หน่อกัน เนื่องจากว่าฝน ก็ตกลงมา เป็นช่วงๆนะคะ ในช่วงนี้ก็ เริ่มเข้าสู่ฤดูฝนแล้วนะคะ มาโชว์หน่อไม้ หน่อไผ่จากทางสวน หน่อใหญ่เลยนะคะ ชุดนี้ หน่อสวยมากค่ะ ตัวนี้เป็นชุดที่ปลูกจากเหง้านะคะ นำเหง้ามาปลูก อายุได้ประมาณ สองปีกว่าๆนะคะ แทงหน่อออกมาใหม่สวยมากเลยค่ะกอนี้ หน่อใหญ่เลยนะคะ จะได้เป็นต้น ลำแม่ที่ใหญ่นะคะ รสชาติกรอบอร่อยเลยนะคะ ตัวนี้ไผ่ซางหม่น ส่วนมากจะนิยมนำไปปลูกเพื่อใช้ประโยชน์จากลำนะคะ ก็คือการนำลำไปทำเฟอร์นิเจอร์ เนื่องจากว่าเป็นไผ่ที่มีลักษณะลำที่ใหญ่ แล้วก็ เป็นไผ่ที่ลำต้นตรงค่ะ เนื้อไม้ดี เนื้อไม้แข็งแรงเลยนะคะ สังเกตจากลำนี้ สวยเลยค่ะ นิยมนำไปปลูกทำแนวบังลมนะคะ ปลูกกั้นแนวรั้ว ปลูกทำร่มเงาก็ได้นะคะ ตัวนี้เนื่องจากว่าเป็นไผ่ที่ต้นสูงค่ะ กิ่งก็ รู้สึกว่ากิ่งใบก็จะเยอะนะคะ แต่ว่าเป็นไผ่ที่สะอาดค่ะตัวนี้ เวลาต้นพันธุ์แข็งแรงสมบูรณ์ดีแล้วนะคะ เขาจะแทง หน่อใหม่แทงยอดขึ้นไปสูงๆแล้วค่อยแตกใบทีหลังค่ะ จะทำให้ลำต้น ดู สะอาดตานะคะ การดูแลรักษาก็ง่ายค่ะ อันนี้จะมีทั้ง แบบที่ทางสวนตัดต้นแม่ออกแล้วนะคะ แล้วก็กรณีทางสวนยังไม่ได้ตัดต้นแม่ออก สังเกตว่า ลำแม่นะคะ กับตัวหน่อใหม่ หน่อลูกนะคะ จะใหญ่ ใหญ่กว่า ต้นแม่เลยนะคะ ดูจากดูก่อนนี้นะคะจะเห็นชัดเลย ตัวนี้จะเป็น รุ่นที่หนึ่งนะคะ หลังจากที่ปลูกต้นแม่แล้วก็จะเป็นรุ่นที่หนึ่ง ตอนนี้ก็จะเป็นรุ่นถัดไปค่ะ ใหญ่ หน่อใหญ่นะคะ ต้นใหญ่ การปลูกแบบ เง่านะคะจะ ให้ผลเร็วกว่านะคะ ก็คือ ได้เป็น หน่อ หรือเป็นลำแม่ขึ้นมาได้เร็วกว่าการปลูกแบบกิ่งตอนนะคะ แต่ว่าสำหรับพี่ๆท่านใดที่ มีเวลาเยอะนะคะ หรือว่าต้นทุนไม่ค่อยเยอะ อยากจะปลูกก็เป็นแบบกิ่งตอนก็ตัวนั้นก็ปลูกได้ เช่นกันนะคะ ขึ้นอยู่กับการดูแลรักษาด้วยนะคะว่า เราให้ปุ๋ยให้น้ำเขาดีแค่ไหนนะคะ การแทงหน่อใหม่ก็จะ เร็วขึ้นมาเช่นกัน แล้วก็หน่อจะใหญ่ ขึ้นมาด้วยนะคะ หน่อสวยมากค่ะชุดนี้ สังเกตว่าหน่อเขาที่แทงออกมาใหม่นะคะ จะห่างจาก ต้นแม่นะคะ แล้วก็ลำ จะขึ้นตรงเลยนะคะ จะไม่เอียงไปทางซ้ายหรือทางขวามากจนเกินไปนะคะ ถือว่าสวยเลยค่ะ สำหรับพี่ๆที่สนใจนะคะ ต้นพันธุ์ไผ่ซางหม่นช่วงนี้ก็ เป็นช่วงหน้าปลูกเลยนะคะ เนื่องจากว่าฝน ลงมาค่อนข้างที่จะสม่ำเสมอแล้วนะคะ ในหลายพื้นที่ก็มีฝนแล้ว การปลูกไผ่ในช่วงนี้ก็ถือว่าดีเลยค่ะ ฝั่งนี้ทางสวนเอาต้นแม่ออกแล้วนะคะ สำหรับพี่ๆที่สนใจต้นพันธุ์ไผ่ซางหม่นนะคะ ก็สามารถติดต่อสอบถามกับทางสวนเข้ามาได้เลยค่ะ ที่เพจ Facebook สวน Tanapat สกลนคร หรือแอดไลน์สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมค่ะ เข้ามาได้ที่เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ เก้า หนึ่ง ค่ะ ศูนย์ ห้า หนึ่ง ห้า แปด สาม เก้า หรืออีกหนึ่งช่องทางนะคะ การติดตามทางสวน สามารถติดตามทางสวนได้ผ่านช่องทาง YouTube พิมพ์ภาษาอังกฤษ Tanapat Garden ค่ะ